สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาสอน การตรวจเช็ครถนะครับผมตรวจเช็ครถประจำวันของ ฮอนด้า CRV นะครับผมปี 2000 น่าจะปี 2003 นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเรา ก็ดูด้วยสายตาก่อนครับผมว่ามีอะไรแตกต่างไปจากเดิมไหม ถ้าไม่มีนะครับผมก็มาดูที่น้ำมันเครื่องกันก่อนครับ นี่น้ำมันเครื่องคันนี้อยู่ ประมาณจุดใต้จุด นิดนึงครับผม จุดล่างนี่คือจุดมิลนะผมจุดบนนี่คือจุดแม็กนะผมให้อยู่ถึงจุดบนนะผมคันนี้มาอยู่ประมาณนี้นะผม ต่ำกว่าจุดนิดนึงครับผม เราจะต้องใช้ทิชชู่เช็ดนะผมแล้วก็ เสียบไปนะผม เสียบไป แล้วก็ ดึงขึ้นมาใหม่ครับผม นะ เห็นไหมเซนโตบอกอยู่จุดนี้ ต่ำกว่าจุดนะเดี๋ยวเซนโตจะเช็คให้ดูนะ ว่า จะเป็นไปตามที่เซนโต บอกไว้ไหม เอาดึงขึ้นมา ปึ๊บ นะเห็นไหม ต่ำกว่าจุดเล็กน้อย โอเค ถ้าเราไม่มั่นใจเราเช็ดนะครับผมแล้วก็ เสียบเข้าไปอีก โอเค ต่อมานะครับผม ดูในเรื่องของ หม้อน้ำก่อนครับผมดูหม้อน้ำก่อนนะ หม้อน้ำเราจะมาดูตรงนี้ เนี่ยถังน้ำอยู่นี่ ใช่ไหม ใช่แต่ว่ามัน จะมืดไปหน่อยนะทุกคนเอาเปิดไฟหน่อย ถังมันมองไม่เห็นแล้ว ก็ เราเปิดดูเลยแล้วกัน เราเปิดก็ให้เราหมุนไปทางซ้ายนะผมหมุนเกลียวซ้าย อ๋อนี่เขาดู นี่เขามีการวัดให้ดูน้ำจะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ แล้ว จุดเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน อ๋อส่องด้านข้างนี้คน ลองส่องไฟด้านข้างนี้ เขาให้ดูจุดที่ก้านได้ยังไง เอา เราจะดูจุดที่ก้านนี้นะทุกคนตากล้องส่องทางนี้เอา นี่ อันนี้จุดล่างจะมีจุดอยู่เห็นไหมในกล้อง อันนี้จุดกลาง อันนี้มีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็
มองเห็นหลักฐานไม่เปลี่ยน
อาจจะให้เติมถึงเลข1หรือตรงนี้จะเป็นตรงกลาง ตรงนี้ต่ำสุดหรือว่า
เลขหนึ่งก็ยังมองไม่เห็นเลขเลย
นี่ไงเลข1แต่ที่แน่ๆก็ให้อยู่ในระดับประมาณนี้นะทุกคน ประมาณ 80% นะครับผม อย่าเติมเต็มนะครับผมเติมเต็ม อ่ะ ปิด เราดูที่ ถังพักไม่พอเราต้องมาดูที่ ตัวฝาหม้อน้ำด้วยนะ อ่ะมาดูที่ฝาหม้อน้ำครับผม นี่เราปิดแน่นยังแน่นแล้ว ตอนปิดก็ต้องให้แน่นนะผมฝาหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะเครื่องร้อนห้ามเปิดนะครับผม เครื่องร้อนห้ามเปิดอันตราย ดันเราจะดูว่ามีหม้อน้ำในหม้อน้ำมีน้ำไหมเราเปิดแต่มันดันน้ำขึ้นมาครับผมก็แสดงว่า มีนะครับผมเวลาปิดให้แน่นด้วยนะผมห้ามปีนเกลียวนะไม่งั้นเครื่องฮีทเครื่องพังนะครับผมอันนี้ต้องเน้น เลยครับผมอันตรายเครื่องร้อนห้ามเปิดเปิดแล้วปิดให้แน่นนะครับผมอย่าลืมปิดนะครับผม เสร็จแล้วก็มาดูน้ำมัน power กันครับผมน้ำมัน power อยู่ตรงนี้ เราก็เทขึ้นมาเลย ส่องดู มีน้ำมันนะผมดูขีดตรงนี้ ขีดด้านข้างเนี่ยมาฝั่งนี้เอามาฝั่งนี้ เห็นสองขีดนี้ไหม นี่ขีดนี้
ฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนี้ก็ใช่ อันเดียวกันนะผม อันนี้ แม็กด้านล่างมิลนะผมให้อยู่ในค่าแม็กเส้นบนนะผม อย่าต่ำกว่าค่ามิลเส้นล่างนะ ต่อมามาดูน้ำมันเบรกนะครับผม น้ำมันเบรก เปิด หันมาทางนี้ มีน้ำมัน
เบรกภาษากิ้งเหรอ
ใส เรามาดูค่าแม็กนี่แม็กอยู่ตรงนี้
เราเปลี่ยนให้เขาหลายปีแล้วเนาะ
ใช่นี่เส้นนี้ครับผม
น้ำมันเบรก
แม็กให้อยู่เส้นนี้นะมิลอยู่ด้านล่าง
น้ำมันเบรกสายได้ไงวะเปลี่ยนให้เขาหลายปีเลยนะ
ให้อยู่แม็ก ไม่เคยได้ขับ ทีนี้
แล้วน้ำมันเกียร์อยู่ไหนเนี่ยกันอ่ะ
น้ำมันเกียร์ดูซิมีที่วัดไหม ไม่มีที่วัดน้ำมันเกียร์หรอก ถ่ายตามระยะ
แล้วจะรู้ได้ไง
ก็ถ่ายตามระยะไง โอเคน้ำมันเกียร์ไม่มีที่วัดครับผมส่วนตรงนี้เป็น ปัด น้ำฝนนะครับผม อันนี้เติมน้ำเปล่าปัดน้ำฝนไว้ฉีดกระจกนะครับผม อันนี้เติมได้เต็มที่เลยแต่อย่าเติมล้นเยอะนะครับผมอย่าเติมเยอะเดี๋ยวมันกระชอกมันจะหกนะครับผม ต่อมามีอะไรอีก เสร็จแล้วครับผมเราก็ดู พวก พวกน้ำยาพวก น้ำมันน้ำมันเบรก น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเครื่องนะผมเสร็จเรียบร้อยเราก็มาสตาร์ทเครื่องดูอันนี้ก็สำคัญนะผมสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์มาดูตรงนี้ สตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์นะผมพัดลมจะต้องทำงานนะ คันนี้มีกี่อันมีพัดลมอยู่2ตัว มี2ตัวครับผม เดี๋ยว Sandto จะไปสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์นะผมว่าพัดลมจะทำงานไหม เป็นไงพัดลมทำงานนะผม ก็ตรงนี้ก็สำคัญนะผมถ้าเราไม่ได้ดูพัดลมนะเวลาเราขับไปสมมติว่าเครื่อง พัดลมมันเสียนะครับผมสมมติว่าพัดลมมันเสียเนี่ยจะทำให้ความร้อนขึ้นถ้าเราไม่ได้สังเกตนะครับผมอาจจะทำให้เครื่องฮีทได้นะผมก็จะต้องใช้งบในการซ่อม หลักหมื่นนะครับผมอันนี้ต้องเน้นนะครับผมมี ฝาหม้อน้ำนะครับผมฝาหม้อน้ำ2ตัวนี้แล้วก็ พัดลมนะครับผม อันนี้ต้องเน้นนะครับผม เพราะว่าถ้า มันไม่ทำงานคือเครื่องพังเลยนะครับผมความร้อนขึ้นเครื่องพังส่วนน้ำมันเครื่องนะครับผมถ้า มันไม่ เจอกระแทกเจออ่างแตกนะผมหรือว่าน็อตคลายเนี่ย น้ำมันเครื่องมันก็จะไม่หายครับผมอันนี้ไม่มีโอกาสหายแน่นอนนะผม ในเมื่อเราเช็คทุกอย่างพร้อมแล้วก็ เราก็จะ ขับรถได้อย่างปลอดภัยนะผมแล้วก็รถเราก็จะมีอายุการใช้งานยืนยาวขึ้นนะครับผมSandto ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม